สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ KanaKiss ไหนน้องๆคนไหนเนี่ยที่ชอบ HelloKitty บ้าง ยกมือขึ้นฮันแน่ แปลว่าเราเนี่ยชอบเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้เนี่ยคะน้าก็มีจะดา ไข่เซอร์ไพรส์คิตตี้ทองไม่ใช่ ไข่เซอร์ไพรส์คิตตี้ค่ะ
What could be out in outer space? Maybe I find a friendlier place.
ดูสิดูสิน่ารักมากๆเลย คะน้าก็มีไข่คิตตี้ทั้งหมด 18 ใบค่ะ คือคะน้าเนี่ยก็ซื้อมาพร้อมกับไข่เอลซ่านะคะ ก็ราคาแพ็คละ 1,000 บาทเหมือนเดิมค่ะ เอาล่ะ คันไม้คันมือสุดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาแกะกันเลย คิตตี้ใบที่หนึ่งชวบนี่เลยค่ะ หน้าตาเจ้าไข่คิตตี้นะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นรูปคิตตี้สีชมพูกับสีน้ำเงินนะคะ น่ารักมากๆเลย หมุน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 โอ้โห เปิดต้องแกะพลาสติกออกนะคะ ซึ่งคะน้าจำได้ว่าพลาสติกเนี้ยมันแบบแข็งแกร่งมาก เหนียวสุดๆได้แล้ว แกะ นี่เลยค่ะ ก็จะเห็นแต่พลาสติกสีชมพูนะ สีสวยมาก 1 2 3 ฟุบวู ชิ้นแรกนะคะก็เป็นลูกอมรูปหัวใจค่ะ เหมือนตอนไข่เอลซ่าเลยนะ นี่นะเป็นรูปหัวใจค่ะ ชิม ก็เหมือนเดิมนะคะ รสชาติมันจะแบบหวานๆค่ะ คล้ายๆกับนมอัดเม็ดค่ะ ต่อมาก็จะเป็นบัวชัวนะคะ อันนี้ก็จะมีด้วยกันทุกใบเลยนะคะ ในไข่ทุกใบก็จะมีบัวชัวนะ ซึ่งเป็นภาษาปากีสนะคะ ก็อะไรก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> และก็สติกเกอร์คิตตี้ค่ะ ตามธรรมเนียมนะคะ เราเนี่ยก็จะมาแกะแล้วก็แปะกันค่ะ มาดูว่าประสิทธิภาพของสติกเกอร์เนี่ยใช้ได้หรือเปล่า แปะ โอ้โห อันนี้ก็แปะได้นะคะ กาวเหนียวดีค่ะทอมและอันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสายรัดข้อมือคิตตี้ค่ะมาเปิดดูรูปกันนี่ ก็จะเป็นรูปคิตตี้3ตัวนะคะ น่ารักทีเดียว ทองนี่ค่ะ โอ้โหตาลักสุดๆเลยนะคะ ต่อมาคิตตี้ใบที่2แกะกัน ชอบ ได้แล้วได้แล้ว อึบ ชู1 2 3ปุ๊บโอ้โหชิ้นแรกลูกอมเหมือนเดิม สติกเกอร์อันนี้ก็อักษรนะคะหายไปค่ะ มันโดนตัดอะแล้วก็สายรัดข้อมือเหมือนเดิมค่ะ มาดูซิว่าลายเดียวกันหรือเปล่าฟอบอุ๊ยคนละลายค่ะ น่ารัก มาใส่กัน จ้าดีดับดับจ้าน่ารักสุดๆ ต่อมา HelloKitty 3 แกะ อื้อชะ เปิด ได้แล้วเปิดกัน ชอบลูกอมรูปหัวใจสติกเกอร์ตกขอบและชิ้นสุดท้ายแหวนคิตตี้เย้น่ารักมากๆเลยนะคะเป็นแหวนคิตตี้เป็นแบบคริสตัลนะคะเป็นสีแดงน่ารักสุดๆอึ๊บ นี่นะน่ารักสุดๆเลยค่ะนิ้วคะน้าก็ใหญ่ไปหน่อยนะคะใส่แล้วก็ค่อนข้างจะคับค่ะแต่ถ้าน้องๆเนี่ยใส่ก็คงจะพอดีนะคะไข่คิตตี้สี่ ปึ๊บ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 เปิดปั๊บ ลูกอมหัวใจสติกเกอร์คิตตี้และนี่เลยค่ะเป็นแหวนอีกแล้วนะคะแต่เป็นแหวนสีชมพูค่ะอันแรกที่ได้ไปเป็นสีแดงเห็นหน้ากันหรือเปล่าสีชมพูน่ารักมากว้าวสวยน่ารักสุดๆเลยค่ะต่อมาคิตตี้5แกะ แกะ 1 2 3ป๊อบลูกอมสติกเกอร์และสายรัดข้อมือนะคะแหกดูว้าวเอ๊ะนี้ได้ไปยังนะน่ารักดีอ่ะสวยงามตามท้องเรื่องค่ะต่อมาคิตตี้6ได้แล้ว เปิดดูป๊อบอันแรกลูกอมรูปหัวใจสติกเกอร์พร้อมและอันสุดท้ายนะคะก็เป็นหวีคิตตี้ค่ะ เอ๊ถ้าใครเคยดูคลิปคะน้าเนี่ยเปิดไข่เอลซ่านะคะชิ้นแรกเนี่ยคะน้าได้ตัวนี้ค่ะโอ้โหแปลว่ามันจะต้องหลงไปแน่ๆเลยนะคะ หวี หวีหวีไข่คิตตี้ใบที่7 1 2 3พอลูกอมรูปหัวใจสติกเกอร์พร้อมแล้วก็แหวนสีแดงอีกแล้วนะคะได้ไปแล้วค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะน่ารักดีจ้า มี2อันแล้วต่อมาคิตตี้8แกะ โหอันนี้แกะง่ายค่ะ เปิดไข่ อันแรกลูกอมเหมือนเดิมสติกเกอร์และหวีคิตตี้อีกเช่นเคยค่ะฟิงได้มา2อันแล้วต่อมาคิตตี้9แกะ เปิดแล้วนะช่องหัวลูกอมสติกเกอร์และหวีอีกเหมือนเดิมค่ะซ้อมออนโล ต่อมาคิตตี้10เย้ ออกมาลอกออกมาให้หมดเลยนะคะตื่นเต้นจังเลยเปิดชอบว้าลูกอมหัวใจสติกเกอร์และหวี สีอัลเดอร์ต่อมาไข่คิตตี้11อ๋อนี้ลอกง่ายมากเลยค่ะ1 2 3ปั๊บ ลูกอมสติกเกอร์และหวีอันที่5ค่ะต่อมาไข่คิตตี้12 เปิดตุ๊บ ลูกอมรูปหัวใจ สติกเกอร์ และแหวนสีแดงค่ะง่ามี3วงเต็มนิ้วแล้ว ต่อมาคิตตี้ใบที่ 13 คิตตี้นี่ก็มีหวีเยอะมากเลยนะคะ เปิดตุ๊บ ลูกอม สติกเกอร์ สายรัดข้อมือ ชอบ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ได้ไปแล้วค่ะ ต่อมาคิตตี้ 14 แยะ ก็เปิดตุ๊บลูกอม สติกเกอร์ และสายรัดข้อมืออีกแล้วค่ะเฮลซู ได้เหมือนเดิมเปียบ ต่อมาคิตตี้ 15 โหยเนี่ยตั้งแต่เปิดมานะคะ มันมีของแค่3อย่างเองค่ะ โอ้โห น้อยมากเลยนะพูดถึงอ่ะ ฮึบ ลูกอม สติกเกอร์ และแหวนสีแดงอีกแล้วค่ะ ต่อมาคิตตี้ 16 โหย มีอะไรแปลกๆบ้างเนี่ยเปิดทับลูกอม สติกเกอร์ และแหวนสีแดงอีกแล้ว ต่อมาคิตตี้ใบที่ 17 เปิดตับลูกอม สติกเกอร์ และแหวนสีแดงเฮ้อทาดา ไข่ใบสุดท้ายค่ะ ใบที่ 18ยู เปิดตับ ลูกอม สติกเกอร์ และแหวนค่ะใช่และนี่ก็คือของทั้งหมดนะคะที่ได้จากไข่เซอร์ไพรส์คิตตี้ทั้ง 18 ลูกนะ ซึ่งของเล่นที่ได้เนี่ยได้ซ้ำกันรัวๆเลยนะคะ ก็จะได้เพียง 3 อย่างเท่านั้น มีสายรัดข้อมือ มีหวี แล้วก็มีแหวนค่ะ แล้วก็ได้สติกเกอร์มากมายเลยนะคะ แล้วก็ลูกอมเหมือนเดิมของเนี่ยค่อนข้างซ้ำกันเยอะทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับการเปิดไข่คิตตี้ทั้งหมด 18 ใบนะคะคะน้าว่าก็ราคาเนี่ยค่อนข้างจะแพงทีเดียวเลยนะคะสำหรับ18 ใบ 1,000 บาทเนี่ย ส่วนของเล่นที่ได้มาเนี่ยก็ค่อนข้างจะซ้ำกันมากทีเดียวนะคะ น้องๆเนี่ยก็พิจารณาดูแล้วกันนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าไปเจอไข่เซอร์ไพรส์คิตตี้แบบนี้นะคะ จะซื้อมาเล่นหรือว่าไม่ซื้อดี สำหรับคนที่ชอบคิตตี้นะคะ ถ้าซื้อมาเล่นขำๆสักใบ2ใบเนี่ยมาเปิดลุ้นๆเนี่ยมันก็โอเคค่ะ และคะน้าเนี่ยขอตอบคำถามที่น้องๆหลายคนเนี่ยนะคะข้องใจค่ะ เนื่องจากว่าคะน้าเนี่ยเปิดไข่เซอร์ไพรส์มาเยอะมากนะคะ แล้วเวลาเปิดทีนึงเนี่ยคะน้าเนี่ยก็จะเปิดเป็นแพ็คค่ะ แพ็คละแบบเป็น 10 ลูกนะคะ ก็จะมีน้องๆบางคนเนี่ยมาเม้นบอกว่าจะซื้อมาทำไมเยอะแยะ จะเปิดมาทำไมเยอะแยะแพง แล้วมันก็ซ้ำกันด้วย คือที่คะน้านำมาเปิดเนี่ยนะคะ ก็คืออยากจะให้น้องๆเนี่ยได้ลุ้นได้ดูกันค่ะ เพราะว่าน้องๆบางคนเนี่ยไม่มีโอกาสนะคะ ที่จะได้ไปซื้อแบบนี้มาเล่นนะคะ ก็มาดูคลิปของพี่คะน้าเนี่ยแหละค่ะ เพื่อแบบว่าเพื่อความสนุกละกันเนาะได้ลุ้นๆพร้อมกันค่ะ แค่นี้คะน้าก็มีความสุขแล้วค่ะที่เห็นน้องๆเนี่ยมีความสุขกับคลิปของคะน้านะคะ เอาล่ะคะน้าเนี่ยก็อยากจะถามน้องๆนะคะ ว่าในไข่เซอร์ไพรส์ของคิตตี้เนี่ยน้องๆเนี่ยชอบของเล่นอะไรในไข่มากที่สุดนะคะ ก็มาเม้นบอกกันได้ค่ะแล้วถ้าใครเนี่ยเคยซื้อมาเล่นนะคะ ได้อะไรเนี่ยนอกเหนือจากที่พี่คะน้าได้เนี่ยก็มาเม้นบอกกันได้อีกเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้คะน้าเนี่ยคงจะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe คะน้าด้วยนะคะคะน้าเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ไปแล้วนะคะทุกคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า เอ้าเยลลี่บ๊ายบายทุกคนสิ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ